กลัว
ไอ้มังฉงาย
ขัดใจครับฝ่าบาท
พี่
ที่ราวันเหมาะกับเรามังสุมาหรือไม่
ขอเดชะสมคาฝ่าบาท ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ใครก็ขัดใจพระองค์ท่านไปหมดทำให้พระองค์ท่านต้องระคายเคืองในน้ำพระทัยเป็นยิ่งนักแล
เสียงมึงเป็นไร
ตัวที่ไหนเนี่ย รู้ใช่ไหม
รู้พระเจ้าค่ะ
ว่าจะต้องตอบยังไงให้ถูกใจเรามังสุมา
พระเจ้าค่ะ
ถ้าตอบถูกใจ ก็จะได้ของรางวัลตอบแทน
สมคาฝ่าบาท
ไหนตอบให้เสียงดังฟังชัดๆสิ
เสียงนุ่มจัง
ว่าที่ราวันเหมาะกับเรามังสุมาหรือไม่
ไม่เหมาะ
ดังกว่ากู
เท้าความซะยาวเลย
มึงแตะทำไม ไม่ได้หรอ
มึงเงียบไปเลยนะไอ้มังฉลาย
สมคาฝ่าบาท
ไอ้ช่วย
เอาไปค่ะ
ที่ราวันเหมาะกับเรามังสุมาหรือไม่
ก็หม่อมฉันคิดว่า เหมาะไหมพะยะค่ะ เหมาะไหมเด็กเอาที่ไหนนอนนะ มึงบอกเหมาะไหมซะแล้วอ่ะ
พระองค์ท่าน
ได้ทำไม
อ้าว
พระเจ้าข้า
พระดาวประจำเมือง
พระเจ้าข้าฟาบาท
อุบากอง
ไอ้เลวแรง
ไปนั่งไกลเลยมานี่นี่มาใกล้ๆเรามังสุมา
เราได้กล่าวพระเจ้าข้าฟาบาท
มานั่งตรงนี้เลย
แม่คิดว่าฟาบาทเนี่ยจะไม่เห็นกล่องซะแล้วพระเจ้าข้า
เราอยากถามอะไรสักหน่อย
ได้พระเจ้าค่ะ
ว่าที่ราวันน่ะสวยหรือเปล่าอุบากอง
ฟาบาทขนาดพระฉายาลักษณ์นี่ยังสวยขนาดนี้และถ้าเกิดว่าเจอตัวจริงเนี่ยจะสวยขนาดไหนกระหม่อมชั้นอุบากองมีความคิดเห็นว่าพระองค์ท่านมังสุมากับองค์หญิงทิราวันเหมาะกันเหมือนกับกิ่งทองกับใบหยกเลยพระเจ้าข้า
มันต้องตอบอย่างนี้สิว่า
ไหนเหมาะสมมาก
ถึงจะสมกับเป็นทหารของเรามังสุมา
พระเจ้าค่ะ
ตอบถูกใจเรารับไปเลย7 ขั้น
โอ้โห
เราประทานยศให้กับเจ้าอุบากอง
เอา
รับไว้ซะ
ฟาบาทมันจะดีเหรอพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆนะอุบากอง
นั่นเป็นพระมหากรุณาธิคุณแล้วพระเจ้าค่ะ
แอคเลย
เอาชิบหายไม่มองกูซะเลย มองผู้หญิง เป็นไงล่ะแม่ปากดีเนี่ยมันสีแค่ปากพูดชมหน่อยเดี๋ยวแพร่มมาตั้ง7 ขั้น <laughs> หาที่ไหนได้ เฮ้ย
ครับ
เป็นไรวะ
ก็มองคนปากดีครับ
ปากดีเนี่ยมันสีแค่ปากแต่มึงพูดมากดีระวังปากจะมีสีนะเฮ้ยกูนี่ทหาร7 ขั้น
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็7 ขั้นก็7ขั้นสิครับ
แน่นอนไอ้น้องเฮ้ยแต่มองไปมองมามึงหล่อเหมือนกันด้วย
ใคร
มึงอะ
ผมเนี่ยนะ หล่อเหรอ
หล่อมันว่านอะ
ว่าน AF อ่ะ
ว่านหางจระเข้อะ
แหมใครจะหล่อสู้พี่เบลได้ล่ะ
เป็นไงวะ
โอ้โหก็ดูหล่อหน้าเป๊ะเลยเนี่ย หน้าเนี่ยกลมเหมือนไข่เลย
ใครเป็นใครไก่วะ
เฮ้ยไม่ใช่ไข่กูเนี่ยแหละ ตีจัง
พระตอบสา
ฟาบาท
รด้วยทันใด
รีบตอบสาร
ใจตองก่อนดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ค่ะ
ใจ เสีย